ตั้งไอ้ตัวไอ้ตั้งไอ้วอยเพื่อนออก
ก็ปล่อยมัน
พี่นัทเจออีกแล้ว NB เนี่ย
อะไรนะ
เจอ NB อีกแล้ว
อ้าวไอ้อะ ที่นั่นไอ้พวกนั้นเนี่ย เอ๊ะขวาแป๊บๆว่ะไม่รู้ใช่เปล่า ซ้ายบ้านแนว
นั่นแนวแบงค์
ไหนบ้านแนวไหนบ้านแนว เอ๊ะ นั่นน่ะ
เราไม่หนึ่งเราไม่หนึ่งเราไม่หนึ่ง
หลังมา ขึ้นกับใช้สปอร์ตยิง
นัทขอไอ้วอลลูกหนึ่ง
ไม่มี ซื้อหมวกไปแล้ว เฮ้ยเราลองใช้ระเบิด ถ้าเราชนะขาด
ระเบิดต้องเกมนั้นเกมหลังเลย
ถ้าเราชนะขาด3-0แล้วอ่ะเกมที่4เราใช้ระเบิดอย่างเดียว
ระเบิดแบบ
ใช่ใช้ระเบิดเยอะๆเลยอ่ะ ไปออกเลย มันหนีไม่บอก ไปหลังแล้วไปหลังแล้วนู่นแล้วหลังมาแล้ว ขวา เข้ากลางหมดแล้วเว้ย แต่จุดล้ม นู่นวิ่งไปเข้ากลางข้างหลัง
ถ้าเขาจะหนีทำไมวะ เอาไปแต่ละคน ลูก ตัดอยู่อะ ไม่เก็บลูกซองให้ละ นี่นะลูกซอง
เนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> ตาหน้าลองเล่นแค่ระเบิดก่อน แบบเปียงบุ้ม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  ทีมนู้นใครเล่นคาไม่รู้อ่ะคนหนึ่ง มีคนจะขึ้นกล่อง ซ้ายซ้าย แทง
นี่แหละตัวที่ซื้อระเบิดคนเดียวเลย
เฮ้ยอย่าขาย98ต้องเปลี่ยนกระสุนโคตรนานเลยนะ ซ้ายตัวเดียว บนบ้านแตกแล้ว แบงค์ไปหาหลังแบงค์อ่ะ
โอ้ยได้
ไหน